ครับสวัสดีครับวันนี้เรามีเมนู หมูปิ้งนะครับหลายท่านเห็นเนื้อบนนี้อาจจะคิดเป็นว่าเป็นเนื้อ จระเข้หรือพวกเนื้อกวางมูสอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ไม่ใช่นะตัวนี้เป็นเนื้อหมู เป็นหมู สามชั้นอย่างดีนะครับหมัก ด้วย กาลิกนะครับ ก็คือกระเทียมพริกไทยนะครับ แล้วก็พวกน้ำตรงน้ำตาลนะฮะ อันนี้ก็เป็นตะแกรงที่เราจะ นำมา ย่างเพื่อจะสวาปามนะฮะ จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ย่างเฉพาะ หมูปิ้งกับตะแกรงอย่างเดียวนะฮะเราจะมีการเสริมธาตุเหล็กนะฮะนั่นท่านจะเห็นได้ว่ามันจะมี ลูกกลอนอยู่ด้านในนะ เราจะมีการเสริมธาตุเหล็กไปในตัวนะครับ ด้วยกองไฟอันใกล้จะหมด แล้ว โอ้ พระเจ้า ดูนิ้วฉันสิ อ่า มั่นใจนะตัวนี้ว่าคือนิ้วนะไม่ใช่ อ่าเล็บตีนอย่างแน่นอนนะครับ อ่าโดนลวกไปแล้วหนึ่งแผลนะด้วยความ สะเพร่าของเรานะ ตอนนี้เราไปทำงานมาในช่วงเช้าก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำการหุงหาอาหารกันโดยการอ่า อ่า ลุงโทนี่สตาร์คของเราเนี่ยเดินหาไม้อยู่ เพื่อจะนำมาเป็นเชื้อเพลิงในการ ปิ้งหมูให้เราได้แดกกันนะ นี่ก็จะมีมิสเตอร์ไบอันแล้วก็ คุณป้ามาทานะเตรียมที่จะ รอแดกจาก พวกเรา นี่ก็เป็น ควันไฟที่ไกลมากอาหารวันนี้เป็น เป็นเนื้อนะไม่ใช่อาหารมังสวิรัติแต่อย่างใดนะเป็นอาหาร เขาเรียกว่าวิมุตติรสนะ ตัวนี้ก็เป็น บุญคำนะที่จะ สร้างความพิบหายให้กับเรามามากมายไม่ว่าจะเป็น คาบกุญแจคาบรองเท้านี่คืองานถนัดของเขาเลยนะครับ เขาจะไม่สร้างประโยชน์นะส่วนมากเขาจะสร้างแต่ปัญหา ล่าสุดนี่คาบมือถือกับสายชาร์จวิ่งรอบสวนแล้ว เดี๋ยวเราปิ้งหมูกันอ่ะหลังจากที่ฝอยขี้แข้วมานานแล้ว นะฮะกำลังกว่าจะได้ปิ้งนะฮะ กว่าไฟมันจะ ติดเร่าร้อนเท่าที่เราต้องการ ไม่รู้จะได้กินตอนไหนทำไป โอ้ยได้กินมั้ยเนาะ เราทำไม่กี่ไม้นะเพราะว่าเรากินแค่สองคนนะ เท่าที่ มีในสวนนี่แหละ ควันก็จะเยอะๆหน่อย อ่าสีหมูอาจจะซีดๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ แต่มันก็น่าจะกินได้แหละ ใช่ไหมคุณคำ
และนี่ก็คือผลลัพธ์นะที่เราย่างกันมาในระยะหนึ่งนะดูสีของมันสิช่างน่ากินเหลือเกิน เราสมควรจะนำไปแบ่งผู้อื่นหรือไม่หรือสมควรจะเก็บไว้แดกคนเดียวนะ ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนจะไร้ค่าไฟก็มอดไหม้เราก็ต้องนำมาย่างในขี้เถ้าแบบนี้แหละ คงหวังว่าจะได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนนะ ยังไงก็รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะนี่คืออาหารของเรา ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะหวังว่าทุกท่านจะเป็นกำลังใจให้ผม ตลอดมานะครับ ขอบคุณครับ